การทดลองเรื่อง คลื่นเสียงเดินทางอย่างไร อุปกรณ์ เทียนไข กระป๋องนม วิธีการทดลอง นำกระป๋องนมมาเปิดฝาด้านหนึ่ง จุดเทียนไขวางไว้หน้ากระป๋องด้านที่เปิดฝา ห่างจากกระป๋องประมาณสองนิ้ว ให้ใช้มือเคาะที่ก้นกระป๋องที่มีฝาปิดหลายๆ ครั้ง ให้สังเกตและบันทึกผลการทดลอง จากการทดลองพบว่า หากเราเคาะกระป๋องค่อยเกินไป หรือวางเทียนห่างกระป๋องมากเกินไป เปลวไฟก็ยังลุกไหม้ตามปกติ แต่ถ้าเราเคาะกระป๋องแรงขึ้น ระยะห่างระหว่างเทียนกับกระป๋องนั้น เป็นระยะพอดีที่จะทำให้ความดังของกระป๋อง ซึ่งจะทำให้อากาศสั่นไปด้วย การสั่นของอากาศจะเป็นสาเหตุให้เปลวไฟวูบวาบหรือดับไปด้วย